จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าตึ๊ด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 
เพจเจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม FIFA Online สี่ ถูกกว่าเติมเองเยอะมากที่สำคัญเติมไวระดับ high speed นะครับ มี ไอ ดี เอ็ม ล้วนขายรับดึงนักเตะต่างๆด้วยครับ นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี อาร์ วี Free Fire ขายด้วยนะครับผม และเกมอื่นๆอีกเพียบสนใจติดต่อได้ที่เพจเจนันเกมมิ่ง
โอเคอุ้ยตกใจนะ
อุ้ย
สวัสดีครับคุณโทน้องเซล ตามคำเรียกร้อง สองหมื่น และนี่จะเป็น สองหมื่น สุดท้ายที่กูจะเสีย ให้กับเกมนี้ละ
อืมจริงไหมเนี่ยคุณบอง
สองหมื่น ผมเอาไปซื้อ iPhone ได้คุณโทนี่อ่ะเป็นคุณคุณเติมไหม สองหมื่น อ่ะ
อืม
ฮือนี่คือเติม อืม อ่ะโอเคผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะ
อ่าสูตรคุณเลย
กดร้อยกดร้อยสูตรผมกดร้อยกดร้อยกดร้อยไอ้เหี้ยฟ้าไม่มา
ก่อนร้อย อ่าครับผม ถ้าอย่างนี้ทำไง
อันนี้ยากแล้วอันนี้ไม่มาเนี่ยยากแล้วอันนี้หนักเลยเพอเพอเนี่ยหมดอีกเยอะ
อ่ะยากแล้ว อ่า
พี่โทอันเนี้ยหมดอีกเยอะเพราะว่าถ้าเกิดฟ้ามามันจะง่ายฟ้าเป็นตัวที่ได้ยากพี่
ครับ อ่าฮะ ครับ
ผมต้องแก้ด้วยสิบอะไรเงี้ยเรื่อยๆน่าจะเกินร้อยไปมาแก้เกินร้อยเนี่ย
อ๋อมันต้องแก้ด้วยสิบ แก้
แก้เกินร้อยฟ้ามันยากพี่ชายผม
แก้
อ่าฮะ
ต้องแก้ได้
อืมทีมงานดูอยู่มึงก็รีบๆปรับหน้าไอสัตว์เดี๋ยวคนไม่เติมตามนะเฮ้ย
จุดนี้โอ้โห
ทีมงานกูให้เวลามึง ทีมงานกาลีน่าไอ้สัตว์ โอเค
อ่าโอเคโอเคโอเค
กูให้เวลามึงนะไอ้เงาะมึงดูแล้วมึงก็รีบๆปรับซะคนจะได้เติมตามเพื่อนไปกดร้อยอ่าโอเคโอ้ยสามเม็ดเลยเหรอมึงเกินไป
เฮ้ยโห
ไอ้เหี้ย
เกินไปหนึ่งเกินไปหนึ่งอัน
มึงมามึงก็มาแบบโอ้โห
โอ้
ไอสัตว์มาไม่สนเหี้ยอะไรเลย พอไม่มามึงก็ไม่มา
ทะลุ ทะลุเป้า
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยมันรับได้อีกใบนึงเลยเนี่ย
โอ้โห
แต่นี้ใบมันกากใบตรงกลางมันจะดีกว่า อ่า
ครับ
อ่ะลองดูถ้าเกิดมันมาอีกมาเฮียทีมงานกูว่าบอกมึงแล้วมึงจะมาทำเฮียแล้วเมื่อกี้สามอันมึงมารอบละอันก็พอไอ้ควายธนู
อันนี้คุณบ่นพึมพำ
โอ้ อันนี้พูดจริงไม่ได้บ่นพึมพำหรอก เผื่อดูอยู่แล้วก็ปรับให้ไง
เออ
อ่ะไปโอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยพอแก้มันแก้ยาวไง
แก
พอฟ้ามันไม่มาจากร้อยมันแก้ยาว อือหือ กูชักไม่มีความสุขแล้ว ไม่มีความสุขแล้ววะ เฮ้อไม่ค่อยมีความสุขแล้วว่ะพี่ชาย ผมไม่ค่อยมีความสุขเลยว่ะ
คุณโอเคคุณบอล
ทำไมวะ
มันยากไง
ผมผมไม่โอเคอะดิผมโอเคอะไรอะ
อ๋อ
มันมันเอาอะไรมาโอเคล่ะตอนนี้พี่ชาย
ต้องทำยังไงต้องแก้ไงโจทย์โจทย์ตรงนี้
เวลากดใจเย็นๆอย่าใจร้อน คุณโทนี่บอกหัวแก๊งหน่อยไม่มีหัวแก๊งครับพวกผมอยู่กันเป็นครอบครัวครับโอเค
อ๋อ โอ้ครบเลยว่ะ
โอเคเพื่อนเทมาตอนนี้ลื่นๆแล้วลื่นๆแล้วไม่มีเกลือแล้ว โอเคมีคนบอก Microsoft Edge อะถูกแล้วมันกินแรมน้อยเมื่อกี้น่ากินแรมเยอะโอเค
โอ้แดกเยอะไปหน่อย
แต่ฟ้าไม่มาแดกเยอะไปหน่อยเวน ดึงแรมกูขนาดนี้สัตว์เฮ้ยถือว่าได้เยอะนะ
เยอะนะเยอะนะ
เยอะนะ
เกินเกินห้าเกินเจ็ดใบแล้วเนี่ย
เงี้ยเงี้ยเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมเติมติด
ครับ
top สิบอ่ะ ผมเติมติด top สิบอ่ะคุณดูดิ
เฮ้ย
และเหรียญยังไม่หมดด้วย
เรียก ตายแล้วผมเรียกน้องบอลไม่ได้เรียกว่าเสียบอล
เสียบอล top สิบแค่นั้นแหละคุณโท
<laughs> ตายแล้วเสียบอลโอ้ตายแล้ว
เคียงข้างเสียเซน
โอ้โห
เคียงข้างเสียเซนเสียเวอะ
โอเค โอ้โหเสียเวเสียเซน
แล้วเผลอผมมีแซงอีกยาวด้วยเหลือมีแซงอีกยาว
เสียบอล โอ้ยาวๆดูทรงแล้วมีเพิ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอฟ้าไอฟ้าเฮ้ย
ไอ้ฟ้าหายอีกแล้ว
ไอฟ้าเฮ้ย ฟ้าฟ้าเพื่อน อ่า ฟ้าเพื่อนอังอังอัง
อื ม
อัง
เขี่ย
ตอนนี้ยาวอ่ะ ขออยากได้สักสองชุดอะได้ไหมชุดนี้ไล่ชุดหนึ่งอะ
แรมมึงน้อยไงเหมือนสมองมึงอ่ะน้อยน้อยเพิ่มแรมหน่อย
ลองดู
แรมมึงน้อยเดี๋ยวเสมือนสมองมึงน้อยเออเดี๋ยวกูไปเพิ่มแรมไปสัตว์ได้เปิดในกูก็โคมอีเวน
หน่อย
แต่ว่าปกติแม่งไม่เป็นไงเพื่อนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่มเดี๋ยวไปเพิ่มแรมเดี๋ยวไปเพิ่มแรม
ใช่เลย ครับ
แรมไม่กี่บาทหรอก มา เฮ้ยไม่ได้ว่ะพี่ไอ้เหี้ยหนักแล้ว
เฮ้ย สาสักอัน
หนักแล้วหนักแล้ว
น่าจะได้รอบอีกรอบหนึ่งไหม
ขอรอบนี้แล้วอีกรอบหนึ่งอ่ะ หยาบว่ะ หยาบว่ะ
เฮ้ยโอเค
เออ ขออีกรอบขออีกรอบเพื่อนขออีกรอบ
ได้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 
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
จัดไป
กดร้อย โอ้โหเหี้ย
อะ โอ้โหขาดเยอะเลยคนนี้
พี่ว่าผมแลกให้ครบแล้วกดร้อยดีไหม พี่ว่า
ผมเป็นผมว่าถ้าคุณอยากวัดอีกใบหนึ่งผมว่าทำนะ
ผม ผมขอวัดแล้วกันผมขอวัดแล้วกัน
อ่าได้
ขอวัดขอวัดพี่ใช้แรมเท่าไหร่สิบหกมั้ง ไม่สิบหกก็สามสองไม่รู้ว่าจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยเติมเพิ่ม โอเค
โอเควู้
วู้ ยู ยู วู้ โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมน้องพี่โทนี่พี่เซน
เงินเอ็มไม่ต้องนับ
เงิน M ไม่ต้องนับ
อ่า
เราดูในการ์ด โอ้แต่ได้เงิน M ได้เยอะว่ะ เฮ้ยเงิน M ดูเยอะ
เมื่อไหร่โทนี่จะเลิกลับหลังพี่วะ ผมอยากรู้พี่เผลอแม่งแทงพี่ยับ
เมื่อไหร่โทนี่จะเลิกลับหลังพี่วะผมเห็นพี่เผลอแม่งแทงพี่ยับให้คุณแทงผมเหรอ
ไม่มีคุณคิดมากน้องก็ร้อยแหกแตกกันอีกแล้ว
อ่าน้องมันยุมันอยากให้แก๊งเราแตกนะ
น้องก็ร้องไม่ได้ ยุอีกแล้ว อืมจริง
ใส่ไฟไอ้เหี้ย ใส่ไฟกันเก่งนะพวกมึงน้องไอ้นรก อ่ะคุณโทเหมือนเดิม
โอ้โหกดอย่างนี้น้องๆชอบชอบ
การ์ดเกลือเกลือกดงี้น้องๆชอบ
ครับ
ชอบชอบก็เติมเองบ้างนะอืมหยอกหยอกหยอกน้องชายพี่หยอกหยอกกลับมาดูพี่เจงนี่แหละถ้าเกิดไม่มีตังเติมไม่ไม่เติมมันแพง
ยังไงก็ต้องพุ
มาดูพี่เจงให้ดู
พุแดงไป
มันแดงอยู่แล้วใครไม่ได้ผู้แดงก็โง่แล้วเอาจริง เออโอเค มีคนบอกพี่ไปลองขอสปอนใน ซี พี ยู ไหมคือบางทีมันอยู่ที่ดิวด้วยถ้าเกิดเขาให้เราโปรโมททั้งสามปีอย่างเงี้ยให้เราของชิ้นเดียวมันก็ใช่ไหมเฮ้ยหกหมื่นเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
เวลามันอยู่ที่ดิวด้วยถ้าเกิดคุยดิวกันโอเคมันก็ดี นะครับอุ้ยเฮ้ยแพงจังวะไอตัวที่ผมได้ขายออกไหมเนี่ย
ไอตัวนี้มัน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 เป็นย้ายไปอยู่เอซีมิลานแล้วตอนนี้
ย้ายไปอยู่เอซีมิลานแล้วมันต้องแพงอันนี้เหรอมันสู้แมนยูได้เหรอ
โอ้โหมันอยู่ที่แพงแพง
มันจะแพงกว่านักเตะแมนยูได้ไงอ่ะ อ่ะขอไปที่ใบนี้
ครับ
ใบนี้ผมยังไม่เห็นใครได้ดีนะ อืมแต่ผมจะจัดให้
คุณไง
บี ที บี แค่นี้แหละ โปรตุเกสโด โดเฮียโดไม่มีปีนี้เอ้ยมีว่ะแต่ไม่ใช่
เซมันโดปะ
เซมาโดครับแล้วบวกเจ็ดด้วย
อืม
ไม่ต้องมาก็ได้นะไฟอ่ะถ้าเกิดจะมาแบบเนี้ย มึงไม่เอากูลุ้นก็ได้ นรก เอฟ เอ กาก้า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 เฮ้ย
กาก้าไป
ปอกบา
เฮ้ยปอกบา
ปอกบาไอสัตว์ลาบิโอไอ้เหี้ยว่าอยู่แล้วมาตลอดปอกบาปอกบาแม่งกลายเป็นลาบิโอไอ้แก่
เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย
พูดแม่งก่อนเลย
ครับ
พูดแม่งก่อนเลยเพื่อนอ๋อโอเคมาอย่างเงี้ยผมชอบ มาอย่างเงี้ยแหละผมชอบเพื่อน เอส พี แอล แล้ว ดับเบิลยู ซี ไม่มาเลยเหรออ่ะกดแม่งสี่เลยละกัน
เฮ้ย
เอาใจน้องๆเออเออ เอ้ยเซนไอเซนมึงหายใจไม่ออก กองหลังว่าปาวาเหรอ
เฮ้ย
ปาวาไม่ใช่ฮิวเมลโหเธอบวกแปดแพงนะบวกแปดร้อยสิบเก้า
เฮ้ยไม่ แพง ร้อยสิบเก้าใช่ครับ
เวนดี้เลิกได้ไหมบอลอุตส่าห์บอกว่าอีกครั้งจะแบนแล้วนะ
เย็ดกระเบื้อง
ขอต้องละ
อ่าได้ได้อ่าผมให้แล้วเวนดี้ผมให้แล้วผมให้เวนดี้ไปละเพื่อน ให้มันหน่อยให้หมัดมันให้หมัดมัน อ่ะไปกดต่อพี่ชายที่ผมรัก
ครับผม
ไฟ อิตาลีกองหน้าอิตาลีใครวะ
บาโลปะเฮ้ยโอ้โห
บาโลโอ้โห ไอ้เหี้ย เย็ดเงาะ เย็ดกระเบื้อง พะโล
เจ๊ก
อ่ะไปกดที่คำว่าชิ้น เดี๋ยวทักไปนะครับอันนี้
ชิ้น
I have ซี พี ยู ตัวจริงหรือเปล่าน้องเด็กเกรียนๆชอบมาตั้งมั่วมึงก็พี่เปามาไอ้เหี้ย เปาวุ้นจินเปล่าอันเนี้ยน้อง
เอามันเป็นประหารอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเอ้ยร้อยสิบเจ็ดเขาจะมัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเขาจะมาช่องคุณทำเหี้ยอะไรพวกมึงอะตั้งปลอมไอ้ควาย จะรั่วไปเปิดเลยไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเหี้ยกระเบื้อง
ครับ
หัวจะปวดโอ้ขาวจั๊วเอ้ยแต่ไฟว่ะ
เฮ้ย
เยอรมันอีกละ อ๋อ
อย่านะตัวเดิมเหรอ
ใครอะตัวเดิมกอตเตอร์มันเหรอ โอ้โห ไอสัตว์เกม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคอโตมันสองตัวติดเลยเหรอ อ่ะแต่ไม่ไรถือว่าราคามันได้อยู่พี่พลังมันเยอะ
อ่าจริง
ร้อยสิบเจ็ดราคามันเยอะ ดับเบิลยู ซี อีกแล้วดีๆหน่อยดีๆหน่อยพ่อ เกมนรกมายาว เนี่ยคนบอกเกมมันไม่ล็อกอยู่แล้ว ใช่เกมมันไม่ล็อกอยู่แล้วมึงรู้ได้ไง นรก อ่ะคุณโทคุณมีคาถาอะไรมั้ง
ครับ มาคุณมาเลย
ครับผมผมพนมมือรอแล้ว
โอเคครับคุณพร้อมนะสามพอสามครั้งก่อนนะ
ครับ ครับ
สบูสบูสบูเฮสบูสบูสบูเฮสบูสบูสบูเฮ
ซาบูซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซาเฮซาบูซาบูซาบูเฮเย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 อย่าอ่อนดิ
เฮเฮเฮไปเฮเฮโอ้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 ฮะ
ดับเบิลยู ซี โอเค
อ่ะ
โอ้ประเทศอะไรอ่ะ พี เอ็ม
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจ
ไอเซโด
เฮ้ยไกเซโดไกเซโดบุกแปดเฮ้ย
เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยกระถาคุณใช้ได้ว่ะ
ควักเลย เฮ้ย
เฮ้ยตำนานลิเวอร์พูลวะเนี่ย หยอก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 
โอ้ยเจ็บเลยนะ
ตำนานเชลซีเชลซี
เอลซีโอ้โห
ห้าแสนขายออกปะเนี่ย
ผมว่าถ้าราคาน่าจะออกนะผมขอจะเช็คหน่อย
ออกเหรออ่ะระหว่างคุณดูผมเปิดต่อเลยเด็กๆมันรีบ
เอ้ยออกว่ะมีคนดักอยู่ด้วยเออ
ออกนะ มีคนรับอยู่เดี๋ยวโอเค โอเคมีคนรับอยู่โอเคโอเคมีคนบอกนอกได้ไม่นอกไม่นอกพี่ไม่นอกอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
พี่ไม่นอกอยู่แล้วน้องชายอ่ะแล้วเกิดใครเอานอกก็ทักมา ใครเอานอกก็ทักมาเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่มีดีเลยเหรอ
เฮ้ย
อ่าตัวปลอม FIFA ลายสี่มาแล้วแกเฮ้ย เฮ้ยปีอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรคะเนี่ย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พี่ลิเวอร์
ออลิเวอร์ แอล ดับเบิลยู บานเหรอ
อืมจอห์นบัน
บานปะ บุกแปดจอนบานสี่หมื่นกระจอกไอ้ฟัด แม่งเห็นสีแม่งไม่คุ้นไงเซนแม่งจำได้
เออ ผมจำไม่ได้เลย
ผมก็จำไม่ได้ ดับเบิลยู ซี ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เตเลมี่เหรอ เตเลมีปะ
อีหลาดเหรอ
โอเคเตเลมีเตเลมี งั้นพี่ขายต่ำสุดไปเลยพี่ต่ำสุดเหี้ยมีคนดักสูงให้ขายต่ำสุดเดี๋ยวกูโขก
อีหลาด
ลก บี ที บี เฮ้ยไฟรัวๆเลยว่ะช่วงนี้ สเปนเหรอ ซี บีสเปน
ลามอสเฮ้ยลามอส
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยจริงพี่ครับหมอย ลามหมอยอะดิ ถ้าเกิดลามอสมานี่จุงนะ ลามอสมาจุงนะ ดับเบิลยู ซี แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนโอ้เวลอะ
เวล
ซี ดี เอ็ม เวลใครอะ
ซีเรีย
นึกไม่ออก
ซาบี้อลอนโซแข่งเวล
เอ อโจอาเลนเหรอ ไอเซน
เปียโลแห่งเวลครับ
มึงสั่งกูกดกูกด อ่ะพรุ่งนี้ก็ได้นะอ่ะกดแล้วอ่ะ ไอสัตว์พอสั่งกดอ่ะไอเซนเฮ้ย ดับเบิลยู ซี
เออ
อ่ะ
เออเออ
ไม่เป็นไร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  กดไปอย่างเงี้ยแหละกดไปเลยกดไปเลยรัวๆ
ดันเข้าไป
บี ทีบี
ลึกลึกลึก
วะ โอ้โห
โอ้โห
พอ บี ที บี แม่งไม่ค่อยมีไฟผมสังเกตหลายทีละ
อืม ต้องเป็น World Cup โอเค World Cup
ดับเบิลยู ซี โอเค เฮ้ยเบิร์ดเยี่ยมเดอะบอย
เฮ้ยเดอะบอยเฮ้ย
ใช่ไหมไม่มีตัวอื่นแล้วเนาะไม่น่าจะมีตัวอื่นอ่ะอ่ะอ่ะ
เดอะบอย เดอะบอย
ใครอ่ะไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ไอ้นี่นั่นเดนด็อกด็อกเกอร์ไงไอ้หมาป่ะเนี่ยใช่
เดนด็อกเกอร์ด็อกด็อกกี้ด็อกกี้ที่เอาจากตูดอะบ้าหรือไงล่ะ
ด็อกกี้
จะรั่ว โอ้โห
โอ้โห น้องน้องเดอะบอยเหรอ
โอ้โหขาวจั๊วะ เฮีย
ดันเข้าไป
โอ้โหเฮียแน่เนี้ย แอล เอ็น ไม่ใช่ บี ที บี ขวย
โอ้โห
อ่ะของจริงเขาวัดกันที่ไหนครับ
ไม่ทายครับ ที เอส บวกแปดมาครับ
น้องละครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย สองหมื่นบาทนี้ เอาจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
เอ้ยโอ้โห ตัดแบบตัดแบบ
อ่ะ
อ่ะ
ไปสบายเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเลย
ฮะ
เฮ้ยมาดูเลย
อะไรนะครับ
ฮาบอลเลย
ไม่ชัดอีกทีนะ
ให้กูเปิดแล้วบอกดิเฮีย
เปิดดีสัตว์
ไปครับผมสูตรนี้ได้เสมอ
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยข่าวจั๊วเลยว่ะใครวะโอเค
เพีย
เอ พี แอล ซาวิดเฮ้ยไม่ใช่ไม่มี ใครวะ
ไม่คุณ
เซอร์เบีย เออ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะหน้ายุ่ยมาเลยใครวะ
กูหยิดไงกูหยิดในอดีตกองกลางลิเวอร์พูล
กายหงิด คือกายหงิดอะได้ไหมเฮียเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
แม่งเปิดเลยเอ้าไม่ต้องลุ้นเลยฮะเทียสวิ่งมาหน่อยเพื่อนบวกห้าก็ได้เทียสอะอยากเห็น โอ้โอ้ เฮียนี้หนักเลยว่ะพอเลยพอเลยพอเลยเกมสุดท้ายแล้วครับเพื่อนไอ้นรกไม่มีเลยเหรอเฮ้ย ดับเบิลยู ซี ไฟมาก่อนลุ้นก่อนเออ บราซิล แอล บี บราซิล
อเล็กซานโด
ดีป่ะดีป่ะเลกซันโดอ่ะเออ โอเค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 อย่างอย่างน้อยก็ได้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  โอเคเพื่อนโอเคโอเค อันนี้หมดแล้วเหรอ
อะไรอ๋อหมดแล้วคุณ
หมดแล้วเหรอ
แล้วครับ
โอ้โหไคเซโดโดนดักสูงอเล็กซานโดสามแสน อะไรไม่รู้แสนหนึ่งคอสเตอร์มันสองตัวโดนดักสองตัวเลย ไม่เว้ยร้อยสิบเจ็ดแล้วราคาแปดหมื่นแม่งคือถูกใช่ไหมมันเอาไปตีบวก
ผมว่าน่าเป็นอะไรนะ
อ่าไอเนี่ยผมขายต่ำเลยอะ
ตัดหน้า
ตัดหน้าแม่งเลยอะเฮ้ยถือว่าไม่แย่นะผมถือว่าไม่แย่หรือว่าแย่วะ
ผมว่าไม่แย่ผมว่าเอ็มคุณเยอะมากเลยนะ
มันก็ถึงล้านล้านแล้วเอ็มก็ได้เยอะด้วย
ใช่ใช่เอ็มผมได้ว่า
แล้วเมื่อกี้ตัวกี้เราก็ขายไป นะครับ
ใช่
มาครับน้องชายพี่ ฮะหลังจากที่เราเปิดกิจไปเรียบร้อยแล้ว ไอ ดี หลักผมแล้วเงิน M ไม่ต้องนับนะอย่างที่บอกอะ เงิน M เขาไม่นับกันกิจเนี้ย เงิน M ไม่มีใครเขานับหรอก ผมได้สิบล้านล้านอะน้องๆเขาบอกว่ามันไม่คุ้ม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหานับเรามาดูกันที่การ์ดครับทุกคนเฮ้เปิดรัวไป เปิดรัวไปทรงเดิม นะครับไม่ต้องรอกันขอบกับเพื่อนสำหรับกดเมมนะ รักเพื่อนที่สุด ไหนมันมีการ์ดบวกห้าอะไรอีกอ่ะ งั้นตามนี้ นะครับเปิดบวกห้าไปก่อนเปิดบวกห้ากับ icon ไปก่อนเฮ้ยทำไมมีน้อยจังวะ ทำไมกูมีการ์ดน้อยจังวะ กูงงแล้วเนี่ย เออมึงไม่ปากตอแหลแล้วเพื่อนผมครับเพื่อนสำหรับกดเมม เออเยอรมันว่ะ แอล ดับเบิลยู เยอรมันแซดนาบรี ใช่ไหมเออเกอเซ่สี่หมื่นเลยหรอ เกอเซ่ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่เองสี่หมื่นเลยหรอเพื่อน เอ็ดวินฟานเดอร์เอ้ยฟานเพอร์ซี่เอ็ดวินฟานเดอร์ซายเฮียอะไรล่ะ เออกูอ่านชื่ออะไรของแม่งวะเนี่ย อ่ะมา งั้นเดี๋ยวเราไปลุยที่บวกแปดเลยแล้วกันนะเฮ้ยผมมีกล่องเงิน M อะไรมาจากไหนวะเนี่ย ผมมีกล่องเงิน M อะไรไม่รู้มาครับเพื่อน สิบเอ็ดใบ มึงว่าจะมีสักแบบห้าแสนล้านหลุดมาจากพวกนี้ปะ มาริโอเกอร์เซ่กูขอโทษได้ไหมล่ะไอสัตว์ร้อยมาโคลีอุส เออกูขอโทษพวกมึงก็ได้นรกมึงจะต่อยกูเลยไหมล่ะคือกูพูดผิดแค่นี้มึงจะถึงกับตีตีตีกูตายเลยปะ เฮ้ย หรือไงเอามาบ้านกูก็ได้ถ้าเกิดมันหมันขนาดนั้นน่ะ นรก อ่ะ จัดไปครับเพื่อน วางเมาส์ที่คำว่าชิ้นไอชิ้น ดับเบิลยู ซี โอ้ ตัวแรกมาก็เหี้ยเลยสัส เฮ้ย เขาวันนี้ บี ที บี โอ้โห อ่า ยังอีก คือทำไมเวลา ไอ ดี หลักกูอะ โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ เออ เฮ้ยเลวานคุยเหอะโกไม่เงยกูนึกว่าเลวาน กูเชนนี่ เกิดเป็นกองหน้านะใช่ปะเฮียถ้าเกิดกองหน้าไงก็เลวานตรงเนี้ย เอส พี แอล ละ คุย เอส พี แอล เพื่อน พันโลแลมเดล มาเพื่อ เฮียเลด เลดหน้าเว็บดีเลดตรงนี้เฮียก็ไม่เอาไฟโอเค ฮอลแลนด์เหรอ ซี เอ็ม ฮอลแลนด์ลุดกุลิตเฮียอะไรไม่ได้เตะบอลโลก เฮ้ยโอ้ คาเวนเบิร์ก หกหมื่น หกหมื่นมีคนบอกใบนี้ลุ้นยากอย่าไปซีไอ้กูซีดิเพื่อนให้มันคุ้มตั้งแต่ใบนี้นะเดี๋ยวใบอื่นมันอาจจะเกลือก็ได้ เพื่อนรักมึงคุ้มมาก่อนเลยอ่ะไปต่อกาเป็นชิ้นเออเบิกเบิกเบิก ดับเบิลยู ซี อีกละ ไฟโอเค ซาวิดเฮ้ยกองหน้าเซอร์เบีย วลาโฮวิชใช่ไหมวลาโฮวิช วลาโฮวิชไม่มี มีป่ะวลาโฮวิชอ่ะ โอเค เอฟ เอ สเปน แอล เอ็ม สเปน แอล เอ็ม สเปนเปโดเปโดเออ โมเรโนเปิดกันต่อ โอ้โหอันนี้เฮียเลย ไปเลยไม่ดูแล้วผมไม่ดูแล้วได้ตัวอะไร นะครับ
โหยหาความรักความเมตตามีหูมาสามตาความมันจุย
อืม
ไข่คว้ามองหาความสดใสขอกินการีน่าให้เกลือ
อืม อืม อืมกานิน่าให้เกลือ ฮึม ฮึมแช่งกูเก่ง ฮึม แช่งกูเก่งกูเปิดเลย เอาหน่อยเพื่อนโชว์เด็กเอ๋อไม่ทีว่ากูก็มีปัญญาเปิดได้การ์ดดีๆกับเขาบ้างเออไฟมา เครื่องหมายบวก ซี บี เครื่องหมายบวกใครวะ ทีมเครื่องหมายบวกอีกแล้วเหรอเออ ทีมเครื่องหมายบวกไม่ไม่ค่อยมีตัวดีๆไงเพื่อน อย่างที่พวกมึงรู้นะลุ้นยากอันนี้ไป ลุยกันต่อเพื่อนรัก ดับเบิลยู ซี อ่ะ กูเศร้าอ่ะน้องเฮีย ไฟมาโอเค เยมันโกโอ้โห น้อยเออเหรอ บุกเจ็ดด้วยเฮีย เครื่องบุกแปดก็น่าจะแพงอยู่อ่ะ แต่แม่งเป็นบุกเจ็ดไง เฮ้ยปีอะไรวะ เฮ้ยปีอะไรอ่ะ คือปีอะไรวะสเปนกองเฮ้ยปีจะตอเรสเหรอเฟอร์นันโดตอเรสเหรอเฟอร์นันโดพ่อมึงไม่บวกแปดเหมือนชาวบ้านเขามาอะไรควายเอ้ย โอ้โอ้ กูเห็นแต่คนเขาได้กันบวกแปดตอเรสอ่ะจัดไปเพื่อน บี ที บี เหรอ ไฟมาลุ้นหน่อย สเปนอีกแล้ว แอล ดับเบิลยู สเปนไงเปโดเหรอใช่ไหมใช่เปโดไหม เฮ้ย อาเซนซิโอสองแสนโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่ไป เอาหน่อยหน่อยสักตัวสักตัว ดับเบิลยู ซี ว่ะ เฟลิกสักตัวเพื่อนดีๆสักตัวเพื่อนให้กูหน่อย บี ที บี ไฟ บราซิล กองหน้าบราซิลมีใครวะเพื่อน บี ที บี อ่ะดีๆอ่ะ เฮซุส ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหมเพื่อน กาเบรียลเฮซุส อืมกิจนี้ผมได้แต่เงิน M ส่งมาให้พี่เปิดได้นะน้องชาย ดับเบิลยู ซี อ่าไม่ได้ลุ้นเลยใครอ่ะ เย็ดเป็ด อืม ดับเบิลยู ซี อืมสวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อน ไม่มาสักที เฮ้ยเฮียจะหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวการ์ดกูจะหมดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เร็วไปวะ มึงเร็วไปวะเนี่ย กูถามจริงเพื่อนมึงเร็วไปไหม อ่ะไป กดที่คำว่าชิ้น ดับเบิลยู ซี ว่ะ โอเค โอเค ยัดกระเบื้อง ไป ยี่สิบสาม ที วาย มา บี ดับเบิลยู ซี ว่ะ ไอโฟร์ไฟน้องรัก เกินห้าแสนล้านโฟสักห้าแบงค์แดงไหมล่ะ หรือไง กลัวไหม อืมโอ้โหเฮียมาริโอ เฮ้ยรู้จักมาริโอปะ
จ้ะ
เออปัญญาอ่อนนะเวยอะ อ่ะไม่เป็นไรนะเพื่อนเวยไม่เป็นไรนะ ต่อไปเนี้ยมันคือของแท้เวย
ของแท้แม่ไม่ว่าหรอ
ของแท้แม่ประนอมอะไรอ่ะ มันได้กี่ใบอันนี้ได้สิบเอ็ดได้สิบเอ็ดชุดเวย ก็โอเคอยู่นะ
อ่า อืม
อ่ะเพื่อนรักเวย
ก็ตกชุดละสองพันนั่นแหละที่ผมบอกไป
เพื่อนรักเวยอยากให้ผมกดหกหรือว่าอยากให้ผมกดหนึ่ง
หนึ่งดีกว่าน้องๆเขาอยากลุ้นไปคุณ
จัดไปครับเพื่อน
เออ
ไปต่อเพื่อนไปต่อไปต่อมึงอย่าท้อดิ
อย่าแหย่อย่าแหย่
มึงอย่าท้อดิมึงอย่าท้อดิเพื่อนมึงอย่าท้อ
มุดเข้าไปก่อน
เออ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัดไปครับเพื่อนรักโอ้โหนักเตะเต็มคุณสั่งให้ผมกดเมื่อไหร่ผมจะกดเมื่อนั้น
กดครับ
ทันที เอฟ เอเพื่อน
เอฟเอ แล้ว
ผมเองเนี่ย ผมเองเนี่ย คุณเงียบไป คุณเงียบปากคุณไปปากตอแหล เว
ว่าไงเพื่อน
มึงอย่าใจเสียเพื่อนมึงอย่าใจเสีย เดี๋ยวกูจัดการให้
กูปกติมากเลยกูรู้สึกว่ามึงเนี่ยใจเสีย
มึงอย่าใจเสียเออ
อังกาบ
เย้ย เออ เอ พี แอล เยมัน ซี เอ พี
ใครมุนแลเหรอ
ใครวะ โอ้โหโกเซ่ว่ะ
มุนแล
โกเซ่ว่ะเพื่อน มุนแลเฮียอะไร อ่ะเวอันนี้มีรัวๆสิบเอ็ดใบเพื่อนรัก
อืม
เราไปกันทีละน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกันนะเพื่อนรัก
ครับผม
อ่ะจัดไปเปิดที่มุมซ้ายบนเพื่อน เข้าไปลึกๆ ดับเบิลยู ซี ลึกๆลึกๆโอเค ลุ้นกันขำๆเพื่อนรัก อาร์ บี เฟลิปลามไม่มีซาร์เฟลิปลามไม่ได้เตะปีนี้ โอเคก็สมันเพื่อนรักเวแปดหมื่นล้านนะ
อันนี้คือตัวแบบตัวโปรดคุณเลยเหรอ
แปดหมื่นล้าน อ่าใช่ตัวผมเลยมาบ่อยชิบหาย ไอ้แก่
โอเค
ดับเบิลยู ซี โอเค เฮ้ยไคเซโดโอ้ไม่ใช่ว่ะ แอล บี ไม่ใช่ว่ะ
อืม
เฮีย
เอสตูปิยัง
อุ้ยเอตูปิยังเลยเหรอใบตันมะ ใบตันวะเพื่อนเว
ใบตาลใบตาล
อ่ะผมขอทีนึงแล้วกันเพื่อนเว
อืม
ได้ไหมเพื่อน
ได้ครับ
เอาจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เออ ดับเบิลยู ซี โอเค
โอ้
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
อาคิมี่เหรอ
ฮาคิมี่
แพงปะ
น่าจะแพงอยู่
ผมจำราคาไม่ได้โอเคสี่แสนล้านเลยเหรอเว
หลิวพูนไง
บี ที บี ว่ะ
อ้าวโถ บี ที บี ว่ะ
เฮ้ยดีๆก็ได้ลุ้นอยู่เนเธอร์แลนด์อ่ะ ใครวะ ซี บีเนเธอร์แลนด์มีใครอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้โหเฮียบ๊อบบี้มัว
นี่ไง
เอ้ยเดอะบัวบ๊อบบี้มัวเฮียอะไรปัญญาอ่อน
แฟงเดบัว เดี๋ยวน้องเขาก็ซัดหรอก
เออเดี๋ยวกูก็โดนด่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ดับเบิลยูซี
อืม
มาอีกแล้วไอ้ควาย ไป กดเล็กเออเออเมตกเอฟเฟกต์ซะแรงเลย ดับเบิลยู ซี เพื่อนขอขอลุ้นขอลุ้นโอเค กลางโอ้โห
อืมต้องล่าง
ซีบีใครวะ
ไม่รู้
มันคือทีมชาติที่อะไรวะเว้ย ฮิปคาปี้
ไม่รู้
น้องอันนี้คือทีมชาติอะไรครับ ไอไคเซโดเนี่ยทีมชาติไคเซโดอ่ะผมจำได้อ่ะคุณเว ของจริงเขาอยู่กันที่ใบท้ายคุณก็รู้ถูกไหม
อือฮึ
คุณอยากได้ยี่สิบสาม พี เอส ป่ะเอลกาดอร์อ๋อเอลกาดอร์ คุณอยากได้ยี่สิบสาม พี เอส ไหม
อยากได้ครับ
ผมจัดให้
การ์ด ดับเบิลยู ยี่สิบสอง ออกรัวรัวการ์ดมาดริดมาดริดแทบไม่ออกงงจังเลยครับการีน่า
อืม อ่ามึงงงกาลีน่าเนี่ยกูงงกว่าอีกไอ้สัตว์ กูได้ตัวเฮียอะไรไหมเนี่ยเออ เอ พี แอล เฮ้ย เว
เปเรซิก
ใช่เหรอ เออจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าตึ๊ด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 จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่ากูเป็นเฮียอะไรอ่ะ
อืม
ยังไงเว้ยกูบอกแล้วมือกูว่าไงเพื่อน
ของจริงว่ะ
อ่ะเพื่อนรักเว้ย
อ่ะ เดี๋ยวกูเปิดเองเพลงเนี้ย
อันเนี้ย อ่ะมึงจัดมาเพื่อนหรือเปิดก่อน
เพลงนี้มึงชอบมาก
ขอบครับเพื่อน อ้าวอ้าวอ้าวกูตกใจเพื่อน เฮ้ย เอ พี แอล อีกแล้ว โอ้เมกามันตกใจอ่ะดิเพื่อน
เออ
กูกดเลยกูกดเลยเพื่อนกูกดเลย เฮีย หมายเหี้ยเฮ้ย แอลเอ็น
แอลเอ็น
โอเค เฮ้ย เอเซียง
ใครอ่ะ
เอเซียง บวกแปดได้ไหม บวกแปดได้ไหม
โอเค
Oh, hell no!
มันเป้งไปสิมันขายนอกได้เพื่อนโดนด้วยดี
โอ้ย
มันโดนดักกันยับเลยเพื่อนราคามันต่ำมากนะปริสิตอ่ะ นี่ฮากิมมี่ก็สี่แสนเพื่อนรัก เอเซียงไอสัตว์บวกเจ็ดโอตาเมนดี้เฮียไม่บวกแปดมอสสองตัวเนี้ย เวน ไม่แต่คุณ happy ไหมคุณพูดมาคุณ happy ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ไม่น่าเกลียด